Is now under enemy control. Find the opportunity to take it back. Come back. The enemy has taken objective Charlie two. Keep guided missiles launched. Our forces have taken full control of objective Charlie one. Let's go for the next objective.
โอเค กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force อีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะ ก็วันนี้ผมมีปืนที่จะมาแนะนำก็คือเป็นปืน SMG ของสายคุณหมออีกแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็คือเป็นเจ้า SR-3M Compact Assault Rifle นั่นเองครับทุกคนก็เอ่อผมไม่รู้นะว่ามันเป็น Assault Rifle หรือเปล่า หรือว่าเป็น SMG หรือยังไงนะ แต่ว่ามันจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ SMG นะครับทุกคนแต่ชื่อมันเป็น Assault Rifle นะก็นั่นแหละช่างมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะครับทุกคนก็บอกเลยว่าเจ้าปืนตัวนี้เป็นปืนที่เอ่อใช้คำว่า โอ พี มากๆครับทุกคนในเรื่องของการยิงระยะใกล้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นปืน meta ของสายหมออีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับทุกคนเจ้าปืนตัวนี้นะอ่ะให้ดูค่า stat ก่อนค่า stat ของมันจะอยู่ที่ damage อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด damage ก็ถือว่าโคตรสูงเลยนะครับทุกคนแต่ว่า range ของมันเนี่ยมันจะเน้นในการยิงระยะใกล้กับระยะกลางเท่านั้นนะครับทุกคนก็คือยิงระยะใกล้ใช้ได้เลยแหละ แต่ว่ายิงในระยะกลางก็อาจจะได้นิดหน่อย แต่ว่าถ้ายิงในระยะไกลก็บอกเลยว่าไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะครับทุกคน <laughs> ถ้าใครจะเอาเจ้าปืนตัวนี้ไปยิงในระยะไกลนะ ผมไม่แนะนำครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเล่นในด่านแคบๆหรือว่าด่านที่แบบไม่ได้กว้างมากอ่ะแนะนำเอาเจ้าปืนตัวนี้ได้ครับก็คือเน้นในการยิงระยะใกล้แล้วก็ในการยิงระยะกลางนั่นเองครับทุกคนก็ของแต่งผมจะเป็นประมาณนี้ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้แต่งอะไรเยอะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมแต่งผมจะมันยิงในระยะใกล้อยู่แล้วใช่ไหมผมก็เลยเน้นในเรื่องของ control แล้วก็ accuracy ครับทุกคนในการเล็งเอ้ยในการยิงแบบไม่เล็งนะครับทุกคนก็คือยิงสาดไปเลยครับทุกคนในระยะใกล้นะก็นี่แหละผมจะดึงข้อดีของมันก็เลยเน้นใน accuracy ให้มันเยอะหน่อยนะครับทุกคนนั่นแหละตามนั้นแล้วก็เรื่อง calibrate ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือปลายปืนก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ grip ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เอ่อ grip จับหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็พานท้ายก็นี่แหละตามนี้เลยครับทุกคนเน้นคล่องแคล่วเป็นหลักครับทุกคนเน้นยิงแล้วก็เน้นแบบ movement เวลาเราโยกหลบในเกมอะไรประมาณนี้มันจะทำให้แบบตัวละครเรามีความพลิ้วไหวกระฉับกระเฉงมากขึ้นเหมือนเดิมครับทุกคนสไตล์ผมการเล่นจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็นั่นแหละตามนั้นก็โอเค ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเข้าไปรับชมในเกมกันเลยครับไปครับ let's go โอเคมาครับทุกคนเราเข้าสู่สมรภูมิรบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะก็เกมเพิ่งเริ่มพอดีเลยเราเข้ากลางเกมมาทุกคนโอเคไปจัดไป let's go จะมาดูดิว่าเจ้าปืนนี้มันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับทุกคนจริงๆผมจะเลือกด่านอื่นก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรหรอกผมจะเล่นด่านนี้แหละเข้าไปปรับสไตล์การเล่นหน้างานเอาทีเดียว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยระเบิดเข้ามาใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะลูกพี่นะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงเอ้ยมีคนนอนอยู่นี่โอเคตายแล้ว ข้างหน้าน่ามีคนวะ ข้างหน้าน่ามีคนแป๊บนึงเออโอเคโอเคเพื่อนแป๊บนึง เพื่อนต้องการความช่วยเหลือครับทุกคน โอเค โหอะไรวะเนี่ย
Enemy troops are attacking objective Alpha.
โหคนเยอะมากเลยอ่ะโคตรนัวเลย โหควันเยอะ ควันเยอะมากเลยถ้าเป็นฝ่ายบุกจะพอว่าไงจะเป็นเป็นฝ่าย defense ไงโอ้ย คนเยอะจังเลยคนเยอะจังเลยคนเยอะจังเลยโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสักครู่สักครู่หาใครไม่เจอเลยตอนเนี้ย โดนยิงด้วย หาใครไม่เจอเลย วิ่งหาคนอยู่เนี่ยหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ โอเคได้แล้วหนึ่งศพเดินหาตั้งนาน เดินหาตั้งนานอุ้ย sniper sniper ว่ะ sniper มี sniper โผล่เข้ามา โอ้รถรถรถมีรถเข้ามาโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคโอเคมีคนโผล่มานี้คนโผล่มานี้โอเคสวยดิ สวยดิมุมดีเลยอย่างเงี้ย โอเคมองก่อนมองก่อนมองไม่เห็นเลยเลยตอนเนี้ย โอเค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  ข้างบนมีข้างบนคนหนึ่งโอเค โหตัวนี้โคตรนัวว่ะทุกคนนัวมากเฮ้ยมีข้างหลังเหรอ อยู่นี่เองลูกพี่อยู่นี่เองปะโถยิงเพื่อนผมซะยับเลยนะ โอเคลุกขึ้นเพื่อน โอเคสวย สองตัว ทำให้เพื่อนเหยียบไว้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  ตาย มีไหมไม่มีโอเคแป๊บนึงเพื่อน ลุกขึ้นโอเคลุกขึ้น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  เฮ้ยมีคนเห็นเราอ่ะมีคนเห็นเรา เอาปลาสแกนไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนลุกขึ้นโอเคโอเค หมอบก่อน ตอนนี้ทำอะไรได้ก็ทำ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 ไปก่อนทุกคน อาจจะยังไม่ได้ยิงคนก็ตามเพราะว่ามันนัวมาก ถามว่าทำไมผมไม่ยิงสุ่มออกไปมันยิงสุ่มไม่ได้เว้ยเพราะว่า พี่โลมาวะพี่โลมาเว้ยพี่โลมาวะ
eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
โอเค ต้องถอยไว้พี่โลมา โอเคลุกขึ้นเพื่อนลุกขึ้น สวยงามสวยงามสวยงามปึ๊บอืมโอโอเคโอเคโอเคโดนสายฟ้าเขา ปาระเบิดควันออกไป โคตรนัวว่ะตรงนี้บอกเลยนัวมาก โอเคโอเคโอเค ถ้าการไม่ได้ก็ค่อยไปย้ายย้ายจุดเอาก็ได้ รู้สึกตรงนี้คือแบบจะหลุดแล้วอะ เยอะมากอุ๊ย โดนอะไรเนี่ยปั๊มเลือดปั๊มเลือดยับยับ หวัดดีครับคุณหมอโอ้ยมองไม่เห็นเลย โอเคมีเครื่องบิน ไอโอเค
Objective Alpha lost.
มีข้างหน้าเราวิ่งขึ้นมาใช่ปะ ข้างบนว่ะมีข้างบนด้วยเห็นข้างบนเมื่อกี้ เห็นแสงออกจากปลายปืนนั่นไงผมเห็นแล้วโหระยะนี้ไม่ได้ว่ะ ถอยเถอะถอยเลยถอยเลยถอยเลย ผมไปเล่นจุดอื่นดีกว่า ถอยดีกว่า โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ทำไปได้ตอนนี้ทำไปได้ก็ทำทำไปก่อนนะครับทุกคน อาจจะยังไม่ได้ยิงคนเลยว่ะ แทนที่จะเลือกด่านหน่อยผมนี่ไม่ได้เลือกด่านเลยมันเลือกไม่ได้ไงเพราะว่าผมลงแรงไงถ้าเกิดว่าออกไปเลือกกลางคันมัน โอเคตายสู้กับ sniper จริงๆด้วย มาแล้วมาแล้วรถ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 มาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วใช่ปะเครื่องบินปะ โดนอะไรวะนะเดี๋ยวก่อน ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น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  ขอถอนทัพก่อนขอถอนทัพก่อนถอนทัพก่อนแป๊บนึงถอนทัพก่อนแป๊บนึงโอเค โอ้โหสกอร์เราสกอร์เราแย่มาก <laughs> ยังไม่ได้ได้ kill ใครเลยเนี่ยเข้ามาถึงนี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน หาจังหวะก่อนทุกคนจริงๆด่านนี้มันกว้างไง โอเคเห็นปะคือแบบมันระยะมันแบบว่ากว่ามันจะ damage ถึงตัวตัวศัตรูอ่ะคือระยะมันแค่กี่เมตรเองคือมันใกล้มาก โอ้มันใกล้มากใกล้จริง รอเขาวิ่งมา โอ้ยรถโอ้ยไม่ทันได้ยิงเป็นสุขหรอกบอกให้ อือหือเรียบร้อย คือด่านนี้มันไม่เหมาะกับปืนนี้เว้ยแต่ว่าผมแบบเร็วๆไงอัดคลิปแบบเร็วๆเลยก็เราค่อยไปปรับแก้ไขสไตล์การเล่นหน้างานเอาทีเดียว โอ้ย sniper อีกแล้ว sniper อีกแล้ว sniper อีกแล้วโอ้ยโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย โอเคเพื่อนมีโอกาสแก้ตัวทีนึงโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว คนเยอะจริงๆเลยตรงเนี้ยคนเยอะจริงๆเลย ตายพี่ โอ้โหคนเยอะมาก damage ไม่ค่อยจะเป็นมิตรเท่าไหร่กับเจ้าเจ้าปืนเอ้ยกับเจ้าปืนตัวนี้นะทุกคนเอ่อ damage ระยะไกลเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยจะเป็นมิตร เพราะว่าสิบ สิบเจ็ดเมตรอะสิบเจ็ดเมตรคือมันใกล้มากๆเลยนะทุกคนคือใกล้แบบใกล้มากๆอะ เฮ้ย โอ้โห ผมหาใครไม่เจอเลยอะ โอเคไหม ยิงเราเหรอเพื่อนเพื่อนยิงเราเหรอ รถมาเพียบเลย มีคนพุ่งมาข้างหน้าโอ้โหบาเรื่องนั้นน่ะ โอ้โหเป็นไงเป็นไงเห็นเห็น damage มันไหม โอ้โหดาม <laughs> damage คือแบบโอ้โห น้อยมากระยะนั้นน่ะ บวกกับเรื่องความไวของกระสุนด้วยโอ้โหมันน้อยมากๆคือแบบความไวกระสุนมันอยู่ที่แค่สามร้อยเองทุกคนคือปรับสุดแล้วนะสุดแล้วมันก็อยู่ที่แค่สามร้อยเอง มันไม่สามารถที่จะมากกว่านี้ได้ละ โอเคสามหัวติด เปิดออกไปโอเคสวยยิง โอเคสวยสวยงามสวยงาม
Enemy is attacking objective Bravo two.
โดนนะ โดนนะแต่ก็แบบ เหมือนจะทำอะไรไม่ได้อะ
The enemy has suffered minimal losses.
โอ้มันโล่เกินไปโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาเร่งอยู่เขาเร่งอยู่
We must remain vigilant.
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ขึ้นมาแล้วฝั่งนี้ขึ้นมาแล้ว เหมือนเขาจะขึ้นมาแน่นอนไม่ต้องห่วง มั่นใจว่าเขาขึ้นมาแน่นอน โอเคสวย สวยงามเพื่อน ไม่ต้องชุบกันไม่ต้องชุบกัน เห็น damage ต่อนัดปะเห็นปะ โหยิงระยะไกลนี่คือแบบอย่าอย่าไปหวังวะทุกคน โอ้โหอย่าไปหวังเลยระยะไกลสิบสามนัดถอยเลย ตอนนี้ผมไม่มีกระสุนละ โหแล้วกระสุนอยู่ข้างในด้วยดิ จะเข้ายังไงมีมีแค่สิบสามนัดเอง เอายังไงเอ้าไม่ขึ้นอ่ะ เอายังไงแล้วรถก็เข้ามาแล้วด้วย เสียงดูป่ะ หมด เกลี้ยง <laughs> กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วเอาไงดีเอาไงดี กระสุนหมดแล้วว่ะสู้ใครไม่ได้ทีเนี้ยมีแค่ปืน พกกระบอกเดียวแล้วตอนเนี้ย
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
โอ้ยสู้ใครไม่ได้เลยวะ ลงก็ไม่ได้เขาก็บุกยึดมาหมดละ จะชุบก็อย่าชุบนะเพื่อนชุบไม่ได้วะ เอามาปืนพกก็ปืนพกมา อ่าโอเคมา โอ้ <laughs> ทำไงได้อะ โอเคมาเริ่มกันใหม่ได้เลยทีนี้แจ๋วเลย ไปเราไปที่เดิม
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
มุมหากินเราตรงนี้บอกเลยมีคือมันคือมุมหากินของเรา แฮกคอแฮกคอแฮกเข้ามา ตายเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะบอกเลยเห็นนะเห็นนะ อือหือ
The enemy has taken objective Bravo two.
คุณหมอใจไม่ถึงนี่หว่า ลงไม่ได้อ่ะรู้สึกเหมือนจะเสียพื้นที่ด้วยเนี่ยออกไงอ่ะ ผมว่าเสียพื้นที่แน่นอนเลยว่ะอย่างเงี้ยเล่นยากมากเลย โอ้โหเรียบร้อย
Sector Bravo is under enemy control.
ถอยเลยถอยให้ไวครับทุกคนถอยให้ไวเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย เราไปหาพื้นที่เล่นก่อนไปแบบพื้นที่ที่แบบว่าที่มัน play safe หน่อยทุกคนเพราะว่าปืนเรามันต้องยิงแบบในระยะที่แบบ ใกล้แบบใกล้มากๆแบบใกล้จริงๆอ่ะ ถึงจะแบบว่าถึงจะทำ damage ได้ ผมเห็นคนเอามาเล่นในระยะไกลมันก็เล่นได้นะแต่แบบว่ามันมันก็ต้องยิงแบบเกือบหมดแม็กอะบอกให้กว่าศัตรูจะตายหนึ่งคนนะเฉพาะแค่หนึ่งคนนะกว่าศัตรูจะตายอะ เราก็ต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็รอเขาบุกมาอย่างเดียว แต่รถเขาแบบ
We cannot lose this critical objective.
รถเขามา แบบรถเขามาแรงมากเลย การเดินทางของกระสุนคือแบบโคตรช้า โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
Strategic beacon ready to deploy.
โดนหมดแล้วว่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นเพื่อนเราโดนละ โอเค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 ใจเย็นพี่ โอเคตายหนึ่ง โอ้ โอเคโอเคเขาเห็นเราแล้ว ไม่อยากเสี่ยงไม่อยากเสี่ยง ลุกเพื่อนก่อนโอเคสวยลุกขึ้นเพื่อน ไปไม่ได้ว่ะเอาไงดีวะ เอาไงดีทุกคนจะเล่นยังไงดี ปื๊ดไปเลยไป เดินลัดสนามนี่แหละไปไปเล่นง่ายๆ จะได้ยิงแบบง่ายๆ โอ้ย โดนฝั่งนู้นปะโท โอ เคมาเลิกกันใหม่
This is our last defense. We must hold it.
อ้าวออกยังไงล่ะทีนี้ โอ้โหเพื่อนเรา ปิดทางเข้าหมดเลย
The enemy has taken objective Charlie two.
โอเค มีทางออกแล้ว มีคนยิงทำลายกำแพงให้ ได้เล่นง่ายๆโอเคลุกมาเพื่อน ไปจัดการรถถังฝั่งนู้นซะ รถถังฝั่งนู้นเขาเล่นกันโหดเกิน รถถังฝั่งนั้นเขามีเกาะเว้ย
The enemy has suffered minimal losses.
อุ้ยเข้าวะ
We must remain vigilant.
เข้าวะ ปึ๊บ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  โอ้ยโดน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 
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two.
โอ้ยโดนระเบิดระเบิดมาหาเราโอเคไม่ตายหรอก อยู่แค่นี้เอง ขึ้นเลย โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน โอเคมาไป let's go
Whatever it takes.
เฮ้ยผมเห็นคนเมื่อกี้เนี้ย ตายโอเคมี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 คนหนึ่งมีคนหนึ่ง ตายโอเคสวย โอ้ยหลังเข้าโอ้ยหลังเข้าใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น โอ้โหไม่ตายเลยจริงๆควรน่าจะตายแต่ตั้งตั้งอ๋อน่าจะตายตั้งนานแล้วนะโถ่เอ้ยระยะคือแบบมีผลเห็นเห็นเลยว่ะเจ้าปืนตัวนี้ โอเคมา ถึงกับเพื่อน โอเคสวย ฮิปไฟแหลกเลยผมจริงบอกให้ อือหือโอเค <laughs> ขัดขวางไปได้สามศพ
There's nowhere to retreat. Do not let this sector fall.
โอ้โห เขานอนแบบนอนยิงกันเลยอ่ะ โอ้คนเยอะมากโอเคไป ลุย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  โอ้โห เห็นปะ <laughs> เห็นปะคือถ้าเกิดว่าแบบระยะไม่ได้คือแบบระยะไกลเกินไปคือแบบเจ้าปืนตัวนี้คือแบบแทบจะไม่เห็นผลเลยต่อให้ damage แบบ damage สูงก็ตามอ่ะ มันต้องแบบระยะใกล้แบบใกล้มากๆแบบใกล้จริงๆเว้ยทุกคน เนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ยมันใกล้แบบมันใกล้ได้ แต่ถ้าระยะใกล้แบบเนี้ยเล่นไม่ได้เล่นเล่นลำบากแน่
Secure it with all you've got.
นี่ไงนี่ไงไอ้จิ๊บจิ๊บโอ้โหควักปืนหกไม่ทันน่ะ
Whatever it takes.
ตาย ลุกขึ้นเพื่อน
Situation is critical.
เกือบละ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 
Defend at all costs.
โอ้ยหลังเข้าโอ้โหสองทางสามทางเลยว่ะเฮ้ยยังไงเนี่ย ผมว่าต้องยื้อไว้ให้ได้ว่ะจริง
Copy.
ต้องยื้อไว้ให้ได้
Target location.
ตายโอเคสวย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนอีกเหรอ
Half of the enemy troops remain. Keep
โหยากว่ะ
and hold them off. The enemy has cleared objective Charlie.
โดนแล้วน่ะโดนแล้วน่ะ
Quick counterattack.
รถเขามาว่ะรถเขาบุกหนักจัดลุกขึ้นเพื่อนลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
Guided missiles launched.
ตายปะ
Allied forces have taken objective Charlie one.
โอเค
Ready to fight back.
โอเคสวยระเบิดลงไหนลง ซี ทู เรียบร้อย ซี วัน ปลอดภัยว่ะ ซี วัน ยังปลอดภัยอยู่ ลูดเข้าไปเลยลูดเข้าไปเลย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ โอเคค่อยๆยึดไป ค่อยๆยึดไปค่อยๆยึดไป โอ้โห รู้เรื่องผมบอกเลยรู้เรื่อง โอเคโอเคโอเคได้แล้วหนึ่งศพเห็นป่ะมันขึ้นว่า long shot อ่ะก็คือแบบระยะไกลอ่ะ โอ้โห อย่าได้หวังผมบอกเลยว่าอย่าได้หวังจังหวะเมื่อกี้เนี่ย
Charlie one, keep alert.
โอ้ยไม่ตายวะลูกพี่
Objective Charlie two. Moving on.
โอเคตายแล้ว long shot ครับทุกคนยิงในระยะไกลนะ
Attention, objective Charlie one is now under enemy control. Find the opportunity to take it back.
โอเคสวยอ้าวเขายังไม่เห็นเรายังไม่เห็นเรา เก็บเพื่อนเราหมดเลยนะลูกพี่เก็บเพื่อนเราหมดเลยนะ
Artillery barrage incoming.
โอเคมีกระสุนเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเอากระสุนก่อนมันมีกล่องกระสุนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะทุกคน สักครู่ ลงไปบู๊เขาดีกว่าวะ อยู่กับที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ตื่นขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมาเร็ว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  มีฮิปไฟนะแต่ก็ไม่ได้ใช้เลยอะติดเล็งยิงอย่างเดียวเลยผมเนี่ย
Hold the line.
โอเคไม่มีคนละน่าจะหมดละ ยังไงยังไงยังไงโอ้ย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 รถมาโอ้ยโอ้ยคนเยอะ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 ขึ้นนี่เลย นี่เลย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 โอ้โหโอเคโอเค โอเคโอเคเข้าใจ สวย พี่โล่เหรอโอ้โหเห็นป่ะเห็นป่ะยิงตั้งนานกว่าจะตายทุกคนเห็นป่ะ โอ้รถรถเยอะรถเยอะรถเยอะเราจะโดนลูกหลงไหมเนี่ยเรียบร้อยไม่โดนว่ะ ไปโอ้เรียบร้อยโดนจนได้วะ <laughs> เฮ้ยไปลุยต่อเดี๋ยวขึ้นบนดีกว่า
Whatever it takes.
ขึ้นบนขึ้นบนถ้าเรายื้อได้ก็เอาง่ายๆชนะแน่นอน โอ้ยเอาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ ลงนี่ดีกว่า คงจะไม่มีใครเห็นแล้วลอกมาโอ้โหเรียบร้อยแอบอยู่ตรงนู้นปะโท โอเคมาเอ้ยได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนขึ้นมา สวัสดีพี่ โอเครออยู่นี่ยิงเรียบร้อย หวังว่าคุณจะไม่มีใครเกิดตรงนี้นะโอเค ตามนั้น โอ้เขาเห็นเราอ่ะ
The enemy has taken objective Charlie two.
โอ้โหลูกพี่ไม่ตายให้ผมเลยเหรอถามจริง
Guided missiles launched.
เออตายมั้งเหอะ ผมยิงตั้งนานเกรงใจผมมั่งเว้ย
Our forces have taken full control of objective Charlie one. Let's go for the next objective.
เกรงใจผมมั่งลูกพี่เอ้ยเขายังไม่เห็นเราเขายังไม่เห็นเรา โอ้โหโถเอ้ยด้านซ้ายก็มาด้านขวาก็มี ผลจะเป็นยังไงชนะหรือแพ้ชนะหรือแพ้ยังไงต่อโอเคทุกคนฝั่งเราเป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับ <laughs> เฮ้ยโคตรเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เล่นปืนนี้กระด่างกว้างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเตรียมใจหน่อยทุกคนโคตรเหนื่อยเหนื่อยมากๆผมนี่เล่นทีนี่คือแบบต้องเก่งไปด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนดูสกอร์ที่สกอร์เราอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โหอยู่ที่เจ็ด สี่สิบเจ็ด kill ทุกคนก็ถือว่าทำออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วทุกคนก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะก็โอเคสำหรับปืนเจ้า SR สาม เอ็ม เป็นปืนที่ยิงในระยะใกล้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับทุกคนส่วนคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ